สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ รัสเซียนั้นได้มาประกาศนะครับว่าทุนสำรองระหว่างประเทศแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐณสิ้นเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามรายงานจากธนาคารกลางรัสเซียนะครับแม้จะมีสัดส่วนกว่า สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐที่ยังถูกชาติตะวันตกแช่แข็งจากมาตรการตอบโต้หลังวิกฤตรัสเซียยูเครนซึ่งรัสเซียประกาศประณามว่าละเมิดหลักกฎหมายระหว่างประเทศและเปรียบเปรยว่าเป็นการปล้นกลางวันแสกๆของชาติตะวันตกทุนสำรองรัสเซียประกอบไปด้วยเงินตราต่างประเทศทองคำสิทธิพิเศษถอนเงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ และสินทรัพย์สภาพคล่องสูงอื่นๆโดยอยู่ในความดูแลของธนาคารกลางและรัฐบาลใช้รองรับค่าเงินรูเบิลชำระหนี้ต่างประเทศหรือรับมือกรณีวิกฤตการเงินทั้งนี้ทุนสำรองเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนับตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเพิ่งทำลายสถิติเดิมที่ หกแสนเก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาในบรรดาทุนสำรองที่โดนแช่แข็งกว่า สองในสาม อยู่ในระบบคลังกลางยุโรปหรือว่ายูโรเคลียร์ที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมโดยข้อมูลจากสหภาพยุโรปเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบุว่ายุโรปสามารถทำกำไรจากดอกผลสินทรัพย์ของรัสเซียเหล่านี้ได้ถึง สองพันหนึ่งร้อย ล้านยูโรด้วยกันซึ่งแม้จะยังไม่เดินหน้ายึดทรัพย์อย่างเป็นทางการแต่สหภาพยุโรปและกลุ่ม จี เซเว่น ได้อนุมัติให้นำรายได้จากดอกเบี้ยในทุนสำรองดังกล่าวนั้นส่งต่อเพื่อให้กับทางด้านยูเครนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยูโรเคลียร์โอนดอกผล หนึ่งพันห้าร้อย ล้านยูโรไปเป็นส่วนหนึ่งในเงินกู้ให้กับยูเครนวงเงิน ห้าหมื่น ล้านยูโรโดยคณะกรรมาธิการยุโรปทยอยจ่ายเงินกู้ชุดนี้จากรายได้สินทรัพย์แช่แข็งแล้วกว่า เจ็ดพัน ล้านยูโรด้วยกันทั้งนี้มีแนวโน้มจะนำสินทรัพย์สำรองส่วนที่เหลือไปลงทุนในตราสารที่ให้ผลตอบแทนสูงยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มรายได้อีกที่ผ่านมานั้นรัฐบาลรัสเซียรวมถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นประณามการอายัดและนำรายได้จากทุนสำรองไปใช้บอกว่านี่เป็นการปล้นโดยรัฐพร้อมเตือนว่าหากมีความพยายามยึดเงินต้นอย่างเป็นทางการจะเป็นการบ่อนทำลายเสถียรภาพระบบการเงินการคลังโลกและเร่งให้เกิดการเปลี่ยนผ่านสู่โครงสร้างการชำระเงินระหว่างประเทศแบบภูมิภาคมากยิ่งขึ้นแทนที่การพึ่งพาสถาบันการเงินตะวันตกอย่างที่เคยผ่านมาสถานการณ์ทุนสำรองรัสเซียในครั้งนี้จึงสะท้อนทั้งศักยภาพทางการเงินภายใต้ความกดดันจากมาตรการการคว่ำบาตรพร้อมกับบ่งชี้ถึงความเปลี่ยนแปลงของสมดุลการเงินโลกที่ยังต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ด้วยครับ